นี่ครับ ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับทรงชัยน้อยก็ประมาณนี้ครับประเภทฉบับกระเป๋าครับ ที่พกพาใส่
โอ้นี่ฮะมีอาการชัดเจนครับเอาละครับถล่มตอนนี้ได้โอกาสเอาบวกสู้เหมือนกันครับยอดนำชัยพยายามบวกครับศอกครับเอาดึงจังหวะต่อยแต่ว่าโดนของทรงชัยน้อยครับ โอ้โห
ไม่ได้แล้วครับโอ้โหยังเซอยู่ครับโอ้ดูฮะยักษ์แคระครับ เดอะฮัก จู
เดี๋ยวดูจังหวะที่พยายามจะบวกสู้ครับแต่ว่าตัวเองก็ยังเมาอยู่ สำหรับยอดนำชัย
โดนขวาไปครับโอ้มัน ตั้งแต่ ซ้ายและก็ขวาครับโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ
จังหวะที่ พยายามจะลุกขึ้นมาแต่ว่ายังเมาอยู่ครับกรรมการ